สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ฝนตกแดดออกนะครับ ในปรากฏการณ์ธรรมชาติครับ รุ้งกินน้ำ ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็ อย่าเอานิ้วไปชี้นะครับ เดี๋ยวนิ้วกุดอีหรอ คนแก่ว่าอัน นี่แหละครับรุ้งกินน้ำ ธรรมชาติครับ อยู่ในสวนลำไยครับฝนตก เวลาประมาณ 5:10 น.ครับ รุ้งกินน้ำ บรรยากาศในสวน นี่สองตัวครับ ข้างบนจางๆหน่อย ปรากฏการณ์ธรรมชาติถ้าไม่มีแดดก็ไม่เห็นรุ้งแล้วครับ อยู่ในสวนครับวันนี้มาพ่นปุ๋ยครับ ไม่ได้ทำคลิปให้เพื่อนดูพ่นปุ๋ยทำช่อนะครับวันนี้ พ่นสารไปได้ประมาณ20วันวันนี้พ่นปุ๋ย052เพิ่มไปนะครับ ไม่รู้จะออกหัวออกก้อยลุ้นกันไปนะครับ พ่นตอนเช้าตอนเย็นฝนตกแต่ตกไม่เยอะครับน้ำพอย้อยชายคา ปะแปะปะแปะ ดูรุ้งครับรุ้งกินน้ำ รุ้งตัวอ้วน กลางสายฝน คอยดูว่ากล้องมันจะชัดแค่ไหนนะครับดูเม็ดฝนหยดลงมาจาก หลังคานะครับ กล้องก็ใช้กล้องธรรมดานี่แหละครับกล้องโทรศัพท์ ถ่าย ทำ YouTube กับเพื่อนๆนั่นแหละครับ ธรรมชาติบ้านผม นะครับเริ่มชัดขึ้นมาแล้วครับตัวข้างล่างเริ่มชัดขึ้นมาแล้ว แต่ตัวข้างบนหายไปแล้วครับมันลางๆเป็นลางๆ งานครับรุ้งกินน้ำถ่ายยังไงก็อยู่สภาพนี้แหละครับรุ้งกินน้ำงั้นเจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่านะครับแค่นี้นะครับบ๊ายบาย